ขนอมคือ Hidden Gem แห่งภาคใต้ที่หลายคนอาจยังไม่เคยไป แต่ถ้าไปแล้วรับรองว่าต้องหลงรักแน่นอน ไฮไลท์เด็ดที่พลาดไม่ได้เลย คือการล่องเรือไปชมปลาโลมาสีชมพูตัวเป็นๆที่มีเยอะมากๆที่นี่ บอกเลยว่าน่ารักจนใจละลาย หาดทรายขาวละเอียดนุ่มเท้า น้ำทะเลใสแจ๋วอย่างหาดขนอม หรือหาดในเพลา คือสวรรค์ของการพักผ่อน นอนอาบแดด ปล่อยใจไปกับเสียงคลื่น สัมผัสความสงบที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ไม่วุ่นวายเหมือนที่เที่ยวอื่น ๆ ในภาคใต้เลยนะ ใครชอบกิจกรรมหน่อย ก็มีน้ำตกสวยๆ ถ้ำลึกลับ หรือจะไปชมความอลังการของหินปูนรูปร่างแปลกตาที่กรุงเทพคีรีก็ได้ อาหารทะเลที่นี่ก็สดใหม่อร่อย ราคาเป็นกันเองสุดๆ ขนอมเหมาะมากสำหรับคนที่อยากหนีความวุ่นวาย มาชาร์จพลังให้เต็มที่ท่ามกลางธรรมชาติ ใครเคยไปขนอมแล้วชอบอะไรที่สุด คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ กดถูกใจเป็นกำลังใจ แล้วแชร์เก็บไว้ชวนเพื่อนไปเที่ยวด้วยกัน อยากรู้จักที่ไหนอะไรที่น่าสนใจอีก กดติดตามผมไว้นะครับ